ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริงเป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่หนึ่งหนึ่งสองหรือหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเดินทางมายาวไกลนะครับวันนี้ผมเดินทางกลับมาจากจังหวัดขอนแก่นเข้าสู่กรุงเทพมหานครเชื่อไหมครับว่าตลอดเส้นทางที่ผมเดินทางกลับแวะปั๊มไหนผ่านตรงจุดไหนนะครับก็จะเห็นคนไทยสวมเสื้อสีดำหรือชุดดำกันตลอดรายทางนะครับเป็นบรรยากาศที่ทุกคนมีสีหน้าที่เศร้าสร้อยมีสีหน้าที่สงบและก็เป็นการอาลัยอาวรณ์ต่อการจากไปของในหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคนเลยนะครับ วันนี้ Ai Channel ขอพูดถึงในหลวง โดยการใช้ภาษา ง่ายๆเป็นภาษาของประชาชนที่จะพูดถึงในหลวงอันเป็นที่รักที่เคารพเทิดทูนของคนไทยคนไทยเราทุกคนนะครับ เพื่อให้การพูดถึงท่านเป็นการพูดแบบไม่กดดันไม่ตะกุกตะกักเพราะการใช้คำราชาศัพท์สำหรับประชาชนบางครั้งก็ไม่สะดวกอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับผมขออนุญาตนะครับ ในหลวงของเรานะครับอยู่คู่กับประเทศไทยมายาวนานสิ่งที่ประชาชนคนไทยคุ้นชิน เห็นท่านจนจำแม่นก็คือภาพที่ท่านตรากตรำทำงานหนักไปเยี่ยมประชาชนของท่านทุกหนทุกแห่งทุกหมู่เหล่าภาพที่เหงื่อของท่านหยดลงมาขณะที่ท่านไปเยี่ยมประชาชนเนี่ยเป็นภาพที่ทุกคนเห็นแล้วยังจำตราตรึงอยู่ในหัวใจนะครับเป็นภาพที่เราไม่มีวันลืมนะครับผมมั่นใจว่าคนไทยทุกคนทั้งผืนแผ่นดินไทยรวมทั้งทุกคนทั่วโลกเนี่ยมีความรักมีความเทิดทูนมีความจงรักภักดีต่อในหลวงของเราอย่างอย่างสูงสุดหาประมาณมิได้นะครับ ในหลวงจากไป ทิ้งไว้ด้วยผลงานด้วยประโยชน์ด้วยสิ่งที่มีคุณค่าต่อประชาชนคนไทยต่อประสบนิกรของท่านมากมายถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สี่พันสามร้อย กว่าโครงการที่ท่านได้คิดค้นได้ เอ่อ เขาเรียกว่าทุ่มเทเพื่อประชาชนของท่านนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ในหลวงของเรา เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่น่าจะเทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับ เอ่อ เขาเรียกว่า เสด็จพ่อรอห้าของเรานะครับ พระปิยมหาราชซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเป็นวันปิยมหาราชกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้คงจะอยู่ในใจของคนไทยทุกคนไปตราบนานเท่านาน ในหลวงภูมิพลของเรานะครับเป็นพระบิดา ในหลายๆเรื่องที่ท่านได้ทำประโยชน์ไว้กับประชาชนคนไทยนะครับผมจะค่อยๆไล่ให้ฟังนะครับ สี่พัน กว่า สามร้อย สี่พันสามร้อย กว่าโครงการนะครับท่านเป็นพระบิดาแห่ง ฝนหลวงนะครับเท่าที่ทราบนะครับเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย เป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทยนะครับเป็นพระบิดาแห่งการจัดการทรัพยากรน้ำนี่คือตัวอย่างนะครับนี่เป็นพยานหลักฐานว่าตลอดเจ็ดสิบปีที่ท่านครองราชย์ ท่านไม่เคยอยู่อย่างสบายท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าตรากตรำทำงานหนักเพื่อประชาชนอันเป็นที่รักของท่าน วันนี้เมื่อในหลวงของเราได้จากพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ ขอคนไทยทุกคนนะครับได้รวมใจกันได้สามัคคีกันได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆเพราะในหลวงของเราท่านได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะและท่านได้แสดงให้คนไทยทั้งประเทศเห็นว่าตลอดเจ็ดสิบปีของท่านเนี่ยท่านไม่เคยหยุดหย่อนที่จะช่วยเหลือที่จะดูแลประชาชนอันเป็นที่รักของท่านเลยนะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนได้สามัคคีแล้วก็น้อมใจส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยกันอย่างพร้อมเพรียงและมีความรักมีความสามัคคีมีความจงรักภักดีมีความเทิดทูนต่อในหลวงอย่างสูงสุดนะครับ ที่วัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย และลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับก็ได้มีการจัดงานต่างๆมีการจัดกิจกรรมงานบุญมีการสวดอภิธรรมมีการสวดธรรมจักรนะครับ วันละเก้ารอบต่อคนเพื่อ ส่งบุญนี้ต่อในหลวงของเรานะครับและก็มีหลายหลายคนนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมที่สนามหลวงลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายทุกคนนะครับมีความจงรักภักดีมีความเทิดทูนต่อในหลวงของเรา อย่างหาประมาณมิได้ทุกกิจกรรมของที่วัดพระธรรมกายตอนนี้ก็เป็นการส่งบุญส่งกุศลเพื่อเสด็จส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยนะครับ ไม่เคยได้หยุดเลยนะครับรวมทั้งศูนย์สาขาทั้งในประเทศต่างประเทศก็ได้มีการสวดอภิธรรมมีการจัดกิจกรรมบุญต่างๆมีการทอดกฐินหลายๆที่เนี่ยก็เป็นการส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยนะครับ เป็นการพิสูจน์นะครับว่าวัดพระธรรมกายซึ่งมีคนโจมตีมีคนหาเรื่องว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงแต่ถึงที่สุดแล้วในยามนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นด้วยการปฏิบัตินะครับว่าทุกกิจกรรมของวัดไม่ว่าจะเป็นที่วัดใหญ่คือที่จังหวัดปทุมธานีและศูนย์สาขาต่างๆทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อแสดงความไว้อาลัยแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงของเรา และทำกันเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาดเลยนะครับนี่เป็นเครื่องยืนยันว่าวัดพระธรรมกายมีความ มีกิจกรรมที่ทำแต่เรื่องของบุญกุศลนะครับไม่ได้มีเรื่องอื่นอย่างที่ทุกคนระแวงนะครับวันนี้การสวดธรรมจักรเดินมาถึงห้าล้านจบแล้วนะครับทะลุไปแล้วและมีการสวดคนละเก้าจบเพื่อแสดงความไว้อาลัยต่อในหลวง กิจกรรมต่างๆก็ยังคงดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรการบวชนะครับการสวดอภิธรรมการพิมพ์พระนะครับการชวนคนมาปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกายก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องและก็ทำอย่างจริงจังทำอย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นการ แสดงความไว้อาลัยเป็นการแสดงความจงรักภักดี ไอชนะประจำวันนี้ขอนำเสนอทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องของส่วนรวมและเรื่องของที่วัดพระธรรมกายแต่ทุกเรื่องก็เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงอย่างสูงสุดนะครับ ไอชนะประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ